วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องกินค่ะ เพื่อนเคยกินกันบ้างไหมคะแบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่หมูสับติดมันเล็กน้อยค่ะ ถั่วลันเตาพริกหวานสีแดง หอมใหญ่ ก็หัวเทียมสับ แป้งข้าวโพด เส้นใหญ่เราคลุกซีอิ๊วก่อนเพื่อความทั่วถึงนะคะ ถ้าเราไปผัดเลยซีอิ๊วจะคลุกไม่ทั่วเส้นค่ะ ใส่ถุงมือกันเล็บดำด้วยนะคะ ขยำให้ทั่ว แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาเส้นลงไปผัดเลยค่ะ บางคนไม่ชอบเส้นผัดก็ไปทอดให้กรอบๆได้ค่ะ ใส่หัวเทียมเจียวลงไปก่อนนะคะ ปุ่นจะผัดค่ะไม่ทอด ใส่เส้นลงไปเราก็ ปรุงรสเล็กน้อยนะคะ เพื่อว่าไม่ให้เส้นจืดจนเกินไปค่ะ นี่เป็นซอสผัดค่ะ ผัดคั่วให้แห้งให้มีความหอมของ กลิ่นคั่วถากับซีอิ๊วค่ะ จะหอมๆไหม้ๆเล็กน้อยนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็ตักเส้นพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งทะใส่น้ำมันอีกรอบใส่หัวเทียมเจียวลงไปผัดให้หอมค่ะ รอบนี้เราก็จะ ผัดหมูสับนะคะ ขยี้ให้ทั่ว ให้คลุกน้ำมันหอมเจียวกระเทียมเจียวหอมๆนะคะ เราเอา หัวหอมใหญ่ ลงไปผัด ให้ หัวหอมเป็นสีใสค่ะ แล้วค่อยตามด้วย พริกหวานพริกหวานก็จะทำให้กลิ่นของก๋วยเตี๋ยวเราหอมนะคะ นี่ถั่วลันเตาใส่ลงไป เพิ่มรสชาติเพิ่ม texture ของ ก๋วยเตี๋ยวได้ดีเลยค่ะ จะมันๆนัวๆค่ะ ก็ปรุงรสด้วย น้ำมันหอย น้ำตาลผงปรุงรสทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ซอสผัดเล็กน้อยนะคะเพื่อความ หอมนัว เราไม่ต้องปรุงรส แต่ละอย่างให้มากมายนะคะ เพราะว่า จะทำให้รส เข้มข้นจนกลายเป็นเค็มไปเลยค่ะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ถ้าว่าเราชิมแล้วไม่ถึงไรเราค่อยเติมได้ค่ะ ผัดคั่วสุกดีแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป พอคลุกคลิกนะคะไม่ต้องเติมมาก เพราะว่าเราปรุงรสเพื่อใส่น้ำไว้แล้วค่ะว่าใส่น้ำลงไปแล้วก็ไม่ทำให้ ตัว เครื่องก๋วยเตี๋ยวเราจืดค่ะ สุกดีแล้วใส่แป้งมันลงไป คนประมาณไหนก็ตามชอบเลยนะคะ เคี่ยวผัดไปให้ แป้งมันสุกค่ะ ให้เนื้อก๋วยเตี๋ยวเป็นสีใสแบบนี้ แล้วก็เอาไปราดบนเส้นได้เลยค่ะ เพื่อนเคยกินกัน มั่งไหมคะก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ เพิ่งเคยกินตอน เด็กๆแล้วค่ะ ไปที่โรงพยาบาล เอกชนแห่งหนึ่งที่คอนนะคะ ระหว่างคอยหมอก็ ไป สั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะกิน ติดใจมาจนทุกวันนี้เลยค่ะ รสชาติก็จะหอมๆหัวหอมใหญ่นะคะ กับ น้ำมันหอยเนี่ยจะเข้ากันดีมากเลย ใส่พริกหวานลงไปก็จะเพิ่มความ หอมของพริก แล้วก็ ถั่วลันเตาเนี่ยจะมีความมันๆนัวๆค่ะ ทุกอย่างพอเคี่ยวผสมกันแล้ว อร่อยกลมกล่อมมากเลย เมนูนี้ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ แนะนำลองทำกินกันดูนะคะ ทำก็ไม่ยากค่ะ วัตถุดิบก็หาหายค่ะ ไปโลตัสมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมช่องครัวคุณปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ